สวัสดีครับผม sammac นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังฝ่าพายุทะลุฟ้าครับ ไม่ใช่ พอดีว่ากำลังจะพาเจ้าnontนะมาเปลี่ยนช่วงล่างครับ คืนสต็อกหน่อยครับที่อู่ maniagarage พอดีออกมายังไม่ถึง2นาที3นาทีฝนตกเยอะกับพายุเข้าครับ ตอนนี้ ขับมาจนถึงแล้วฮะ โอ้โห น้ำ ท่วมบางจุดด้วยครับเนี่ย เอาเรื่องเลยครับวันนี้คือว่า มีพายุเข้าหนักครับที่ตัวจังหวัดนนท์ไม่แน่ใจว่าโซนอื่นจะโดนบ้างไหมแต่ตอนนี้ผมรอดละเพราะว่ามาถึงอู่ นี่ครับเตรียมขึ้นเขียงฮะ รอกลับสภาพจาก stance เป็นสต็อก <laughs> พักก่อนครับพักก่อนครับเดี๋ยวคันนี้จะต้องไปอยู่กับทางคุณพ่อผม ฝากดูแลระหว่างที่ไม่อยู่ฮะก็เลยต้องจัดท่าใหม่ครับให้ขับใช้งานง่ายๆหน่อย นะ แล้วดูวันนี้ครับ ฝนตกหนักจัดครับที่โอ้โหน้ำซึมเข้ามาเลย โอ้โห เอาเรื่องวันนี้ <laughs> พี่กรุงเปิดบ่อเลี้ยงปลาแล้ววันนี้พี่อู ช่วงนี้นะพี่นะ เดี๋ยวผมเอาพวกเมล็ดพันธุ์มาปล่อย
เดี๋ยวจะซื้อปลามาปล่อยแล้วครับ
ปลา <laughs> ซื้อปลาปล่อยนะพี่นะ
เราจะทำเป็นคาเฟ่แบบ เลี้ยงปลาคาร์ฟอะไรเงี้ย
นี่ก็ขึ้นเขียงฮะ รอเชือดแล้วฮะ ตอนนั้นของผม คืนค่าหน่อยคืนค่าหน่อยครับ เริ่มปฏิบัติการรื้อนะฮะ นี่ กลับสู่สภาพเดิม อีกครั้ง
ขับลงขาย
อะไรนะพี่ <laughs> ผมเก็บไว้ก่อนได้ไม่เป็นไร นี่ครับ <laughs> ล้อที่เราจะใส่ฮะ ล้อกระทะ4 รู 100ครับ โคตรเท่
เอาติ๊กกลับมาจากต่างจังหวัด
นอกจากเปลี่ยนล้อแล้วเราก็ ยกสูงด้วยฮะไหนๆก็ไหนๆแล้ว คืนค่าหน่อย ยกสูงด้วยเลยครับทีเดียวจบๆ ให้พี่กุ้งจัดการให้ฮะ ที่ maniagarage ก็รับจบทุกอย่างเกี่ยวกับช่วงล่างอยู่แล้วครับ โหลดเตี้ยพับซุ้มใส่โช้ค ถุงลม จัดได้ทุกอย่างฮะไม่ต้องห่วงที่นี่พร้อม ตอนนี้เราคืนแคมเบอร์ด้วย ตอนแรกผมเคยตั้งไว้-6นะ
-2 อยู่
ตอนนี้ -2 แล้ว คืนมาอีกคืนมาอีก สต็อกครับนี่ <laughs> โอ้ เอาเรื่อง เทจัดเลย พักก่อน stance ครับลุยต่อสต็อก ลุยต่อล้อที่2ครับข้างหลัง นี่ กับโปรเจกต์ คืนค่า เจ้าnontนะ ปกปั้นมาอย่างดี แต่ก็ต้องถึงวันที่จะต้องคืนค่าครับ เสร็จไปอีกหนึ่งล้อ โคตรเฟี้ยวเสร็จไปอีกหนึ่งล้อ นี่ สต็อก ยีราฟซิ่ง ต่อไปทำล้อหน้าแล้วครับนี่ โอ้ยเห็นรถตัวเองแล้วฮาดีใช้ได้เลย นี่ พักก่อน stance ครับขอเป็นสต็อก พี่กุ้งจัดให้ครับพอดีที่อู่มีล้อกระทะอยู่ชุดนึง ก็เลยใส่เลยครับ พอหลอมๆ เรียบร้อยล้อที่3ครับ โอ้โห เจ้าnontผม ก็เป็น รถเรียบร้อยไปแล้ว น่ารักน่ารักครับ ล้อสุดท้ายปลายทางของสต็อกครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยฮะนี่ล้อสุดท้ายแล้ว การคืนค่า เอาลง <laughs> แจ๋วอ่ะ แจ๋ว โอ้สูงเท่านี้แหละพี่แค่นี้ก็เขินแล้ว นี่ จาก stance คืนสู่สต็อกครับใส่ล้อกระทะ ก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะ ใช้ได้ใช้ได้
เฮียบอกว่าเซ็นโอนลอยไว้เลยนะ
แทนแทนแทนนี่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ จากรถแบบว่าโหลดเตี้ยๆวันหนึ่งฮะ กลับมาเป็นรถ เดิมรถสต็อก แต่ว่าดูไปดูมาแล้วมันก็ใช้ได้นะ ผมมีไอเดียว่าถ้าผมกลับมา ก็จะทำเป็นแนวแบบว่า ล้อกระทะผ่า ทำลึกๆอะไรประมาณนี้ ผมว่าดูมีทรงอยู่นะ ใช้ได้นะ คน ก็เรียบร้อยฮะ <laughs> ในที่สุดครับ เจ้า nont original ของผม ก็ กลับคืนค่าแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมเอา ไปฝากไว้ที่ทางคุณพ่อผมดูแลต่อ ช่วงที่ผมไม่อยู่ฮะ นี่ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเอารถมาให้ทางพี่กุ้งพี่กัน maniagarage เซ็ตช่วงล่างทำเป็นรถสต็อกอีกครั้งฮะ นี่ครับเจ้า nont <laughs> ก็เรียบร้อยก็ประมาณนี้ครับวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าผมจะไปทำอะไร อันนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่อยู่ประเทศไทยแล้วครับเดี๋ยว อาจจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆฮะที่ออสเตรเลียแทน นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย